อันนี้คือเครื่องหันหมูหันใช่ไหม
ครับผม
เครื่องหันหมูหันนะฮะเครื่องหันหมูหันก็จะมีระบบการทำงานอะไรบ้างปิดก่อนอันนี้ปิดเบรกเกอร์ไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็สวิตช์ปิดเปิดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บอันนี้ก็คือตัววัดเซ็นเซอร์
อุณหภูมิ
อุณหภูมิความร้อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ไปเกี่ยว ที่ตัวถังหมูหันนะครับ เพื่อวัดความร้อน นะฮะ อันนี้เป็นโครงงานต้นแบบนะฮะ ก็จะมี <coughs> สามารถสั่งให้หมุนซ้ายหมุนขวาได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
<coughs> อันนี้ปรับความเร็ว ลองหมุนปรับความเร็วดูครับลองหมุนปรับ
ต้องเปิด
เปิดก่อน
แกนหมุนก่อน
หมุน เดี๋ยวผมจะให้ปรับความเร็วลองปรับความเร็ว ปรับไปครับ ปรับช้าสุดแล้วค่อยๆไปเร็วไปเรื่อย ขอไปเร็วสุดครับ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์อะไร มอเตอร์ปัดน้ำฝนไหม
ใช่ครับ
เป็นตัวนี้น่าเป็นมอเตอร์ปัดน้ำฝนขนาดเล็กนะ ถ้าผมดูนะครับ เนื่องจากความเร็วรอบมอเตอร์ไม่ได้สูงนะ ก็อันนี้เป็นโครงงานต้นแบบนะครับ ยังไม่ทดลองกับตัวหมูหันจริงๆนะครับ เป็นต้นแบบชุดแรกๆนะครับ เผื่อใครสนใจอยากเอาไปลองทำดูนะครับ ลองไปทำดู ก็อาจต้องไปแก้งานนิดนึง เพราะงานยังเก็บสายไม่เรียบร้อย เห็นไหมฮะ งานเก็บสายไม่เรียบร้อย